สวัสดีครับผม iMac Story นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ หรือว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับที่เราจะได้ใช้ เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รัฐบาล จะจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนะครับ คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน และก็ผู้ที่ถือบัตรพิการนะครับผมจะได้ก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะแจกวันที่ ยี่สิบห้า นี้เริ่มต้นแจกวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนี้ ท่านต้องไปผูกพร้อมเพย์ กับบัญชีธนาคารนะครับผมก็คือ ไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคาร โดยเอาบัตรประชาชนนี้ เอาเลขบัตรประชาชนนี้ไปผูกกับ บัญชีธนาคาร ธนาคารไหนก็ได้นะครับผม เพราะว่าทางรัฐบาลจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาทางพร้อมเพย์โดยใช้เลขบัตรประชาชนนะครับผม อ่าให้เราไปผูก ท่านมีธนาคารบัญชีไหน อ่าท่านมีธนาคารธนาคารไหนก็ไปผูกกับธนาคารนั้นได้นะครับผมวิธีการผูกผูกช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ให้ท่านไปที่ ธนาคารที่ท่านมีอยู่นะครับ แล้วก็ไปติดต่อขอผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารนะครับ ใครที่สะดวกไปนะครับ ก็ไปที่ ธนาคารของท่านที่มีอยู่นะครับ หรือว่าใครที่มีแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันของธนาคารนั้น เราก็เข้าไปผูกในแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆได้เลยนะครับผมก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ หา เมนูพร้อมเพย์แล้วก็เข้าไปผูกนะครับ บัตรประชาชน กับบัญชีธนาคารนะครับ ก็จะเป็นการผูกพร้อมเพย์กับ บัญชีธนาคารกับบัตรประชาชนของเราเรียบร้อยนะครับ หรือว่า ใครไม่แน่ใจว่า เราได้ผูก พร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารหรือยังนะครับ บัตรประชาชนของเรานี่เลขบัตรประชาชนของเรานี่ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารหรือยัง วิธีการเช็คนะครับ ก็ให้ท่านไปเช็คที่แอปเป๋าตังนะครับ อ่าก่อนอื่นวิธีแรกไปเช็คที่แอปเป๋าตัง ใครที่มีแอปเป๋าตังก็เช็คในแอปเป๋าตังได้ หรือว่าอยากจะโหลดแอปเป๋าตังมา แล้วก็เข้าไปเช็คก็ได้นะครับ วิธีการเช็คก็เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา แล้วก็ เข้าไปหาเมนูคำว่าโอนเงินนะครับอ่าโอนเงิน พอกดเข้าไปเขาก็จะให้เรากรอก เลขบัตรประชาชนที่เราต้องการจะโอนเงินไปนะครับอ่าแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไป แล้วเราก็กด อ่ากดเรียบร้อยกดไป มันก็จะโชว์นะครับว่า ปลายทางของ ผู้ที่จะได้รับเงินนี้เป็นธนาคารไหนถ้าโชว์ปลายทางมีธนาคารก็แสดงว่าเราผูกกับ ธนาคารนั้นไว้แล้วนะครับแต่ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีโชว์ธนาคารปลายทางก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ผูกบัญชี กับพร้อมเพย์ไม่ได้ผูกเลขบัตรประชาชนกับพร้อมเพย์ก็ให้ไปผูกนะครับผมหรือวิธีที่สองวิธีการเช็คก็ให้เราไปเช็คในแอปพลิเคชันของธนาคารที่เรามีเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ไปเช็ค ก็เข้าไปที่พร้อมเพย์นะครับเข้าไปเช็คดูว่าเราผูกหรือยัง อ่าถ้าผูกแล้วมันก็จะขึ้นว่า อ่าบัตรประชาชนนี้ผูกกับบัญชีธนาคารนี้แล้ว นะครับ อ่าก็ให้ทุกท่านไปผูกไปทำให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับเป็น วันแรกเป็นงวดแรกนะครับที่จะโอน ให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ บัตรผู้พิการนะครับ สำหรับผู้พิการนะครับสำหรับผู้พิการ ถ้าใครมีบัตรผู้พิการอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพราะว่าทางรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรผู้พิการนะครับ อของเราเลยปกติเราได้เดือนละแปดร้อยใช่ไหมอ่าแปดร้อย หนึ่งพันแล้วแต่คนนะครับ นั่นแหละเขาจะโอนเข้า นะครับช่องทางนั้นแหละช่องทางที่เราเคยได้ทุกๆเดือนของเงินผู้พิการนั่นแหละนะครับก็คือ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการอยู่แล้วไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์อะไรทั้งนั้นนะครับคือรอวันที่ยี่สิบห้านะครับ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการจะโอนวันที่ยี่สิบห้านะครับวันเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการรอรับวันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะเข้า วันที่ยี่สิบห้าพร้อมกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มี เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับก็จะเข้า นะครับพร้อมกันเลยนะครับผมส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขบัตรประชาชน อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็รอวันถัดไปนะครับจนถึงวันที่สามสิบกันยานะครับวันนี้ก็มีมานี้นะครับผมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMax Story เลยก็แล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ